เปิดปูมหลังลาว แผ่นดินต้องคำสาปที่โลกเกือบหมุนตามไม่ทัน เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมประเทศเล็กๆที่ดูชิวๆเงียบสงบและมีคนอยู่ไม่กี่ล้านคนอย่าง ลาว ถึงเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฮอตที่สุดในโลก ฮอตชนิดที่ว่ามหาอำนาจอย่างอเมริกาและโซเวียตต้องเปิดศึกแย่งชิงกันจนแผ่นดินแทบจะลุกเป็นไฟเลยล่ะ ภูเขาที่คนนับหมื่นต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินนานเกือบสิบปี ไปจนถึงทุ่งสังหารที่มีระเบิดตกค้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยทีเดียว ก่อนจะไปลุยกัน ผมรบกวนเวลาเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะฝากกดติดตามช่องเราไว้หน่อยนะ และอยากขอให้ช่วยดูวิดีโอนี้ให้จบและเรายังมีวิดีโออีกมากมาย เพราะทุกนาทีที่คุณรับชมคือแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ และมีทุนทำคลิปคุณภาพแบบนี้ต่อไปขอบคุณมาก เอาล่ะ เราจะไปดูกันว่าทำไม เหล็กสังหาร จากฟ้าถึงกลายมาเป็น ช้อนกินข้าว ในทุกวันนี้และทำไมเหตุการณ์ที่ท่าแขกถึงยังเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดของพี่น้องสองฝั่งโขง บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ทริปเที่ยวลาวธรรมดาธรรมดาแบบที่คุณเคยเห็นแน่นอน แต่นี่คือ มหากาพย์ประวัติศาสตร์ ที่เกือบจะหายไปจากแผนที่โลกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวต่อจากนี้จะทำให้คุณมองเมืองลาวเปลี่ยนไปแน่นอน เมืองเวียงไซ ป้อมปราการล่องหนใต้ภูเขา เราไปเริ่มกันที่เหนือสุดเลย เมืองเวียงไซ ที่นี่มองผ่านๆเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวเลยใช่ไหม แต่เชื่อไหมว่าภายใต้ภูเขาสวยๆพวกนี้มี ความลับ ระดับบิ๊กเบิ้มซ่อนอยู่ ย้อนไปยุคสงคราม ตอนนั้นท้องฟ้ามืดมิดไปหมด เพราะมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดแทบจะทุกๆแปดนาทีเลยนะ คิดดูสิว่ามันน่ากลัวขนาดไหนจนชาวบ้านกับผู้นำกว่า สองหมื่น คนไม่มีทางเลือกต้องพากัน มุดลงใต้ดินหนีตายกันอุตลุด พวกเขาช่วยกันขุดภูเขาหินปูนลูกยักย้ายจนกลายเป็นเมืองขนาดย่อมๆที่มีครบทุกอย่างเลย ทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนหรือแม้แต่โรงละครก็ยังมีเลยนะเนี่ย แต่ที่ว้าวที่สุดคือเรื่องเทคโนโลยีข้างใน เพราะวิศวกรจากโซเวียตลงทุนบินมาติดตั้งระบบกรองอากาศและประตูเหล็กหนาปึกที่กันรังสีนิวเคลียร์ได้เลยนะ มันคือโครงสร้างแบบเดียวกับรถไฟใต้ดินที่มอสโกที่เอาไว้รับมือสงครามโลกครั้งที่สามเลยล่ะ เรียกว่าเป็นป้อมปราการล่องหนที่แกร่งที่สุดในแถบนี้เลยก็ว่าได้ ลองจินตนาการดูนะ ต้องใช้ชีวิตในถ้ำมืดๆนานถึงเก้าปีเต็มๆ เด็กๆต้องเรียนหนังสือท่ามกลางเสียงระเบิดที่สั่นไปทั้งภูเขา ความรักก็เบ่งบานกันในซอกหินแถมหลายคนยังต้องลาจากกันไปโดยที่ไม่มี โอกาสได้เห็นแสงตะวันเป็นครั้งสุดท้ายด้วย เวียงไซเลยไม่ใช่แค่ถ้ำธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอึดและการดิ้นรนของคนลาวที่น่าทึ่งจริงๆ แต่รู้ไหม ถึงเวียงไซจะรอดมาได้ เพราะมีภูเขาช่วยบังไว้ แต่ยังมีอีกเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่บนที่ราบโล่งๆแบบไม่มีอะไรให้ซ่อนเลยจนกลายเป็นเป้านิ่งและกลายเป็นทุ่งระเบิดที่เยอะที่สุดในโลก ตามผมไปดูที่เชียงขวางกันต่อเลย เชียงขวาง ทุ่งไหหินกับความลับในสมรภูมิระเบิดที่ยังมีลมหายใจ ยินดีต้อนรับสู่ เชียงขวาง เมืองสุดแปลกที่ความสวยระดับมรดกโลกกว่า สองพัน ปี ต้องมาเจอกับประวัติศาสตร์สงครามที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งของโลก มองไปรอบๆสิเห็นไหหินยักย้ายพวกนี้ไหม มีเป็นร้อยเป็นพันวางกระจายเต็มทุ่งไปหมดเลยปริศนาที่นักโบราณคดีทั่วโลกยังงงกันอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่บ้างก็ว่าเป็นโลงศพหินของนักรบโบราณหรือจริงๆ และจะเป็นไหหมักเหล้าเอาไว้ฉลองชัยชนะของขุนเจืองตามตำนานที่เล่าต่อกันมานะ แต่ท่ามกลางความขลังพวกนี้ความน่าขนลุกมันซ่อนอยู่ตรง พื้นที่สีขาว รอบๆไหหินนี่แหละ ใครมาเที่ยวที่นี่ห้ามเดินสนออกนอกเส้นทางเด็ดขาดเลยนะ ต้องเดินตามแนวที่เจ้าหน้าที่กวาดล้างระเบิดหรือ ยู เอ็กซ์ โอ ทำสัญลักษณ์ไว้เท่านั้น เพราะถ้าเดินมั่วซั่วแค่ก้าวเดียวคุณอาจจะไปเหยียบโดน ลูกหว่าน หรือระเบิด ลูกเล็กๆที่หน้าตาเหมือนลูกเหล็กธรรมดา แต่พลังทำลายร้ายแรงถึงชีวิตได้เลย ที่นี่แหละคือของจริงของคำว่า ความตายที่ซ่อนอยู่ใต้ความงาม เลยล่ะ ถึงตรงนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันหน่อย มีใครเคยไปลาวเมืองไหนมาบ้าง หรือเห็นลิสต์เมืองพวกนี้แล้วอยากไปพิสูจน์ความลี้ลับที่ไหนมากที่สุด พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะผมรออ่านอยู่ แต่สิ่งที่ผมทึ่งที่สุดในเชียงขวางไม่ใช่ระเบิดนะ แต่มันคือหัวใจของคนที่นี่ต่างหาก พวกเขาเก่งมากที่รู้จัก เปลี่ยนความตายให้กลายเป็นชีวิต เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับซากสงครามได้หน้าตาเฉยเลยล่ะ เขาเอาปลอกระเบิดยักย้ายมาทำเป็นเสาบ้านทำรั้วกั้นสวน หรือแม้แต่เศษระเบิดพวงที่น่าเศร้าเขาก็ยังเอามันมาหลอมทำเป็น ช้อนกินข้าว หรือเครื่องประดับขายซะเลย มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่เคยพรากชีวิตคนรักให้กลายเป็นของใช้เลี้ยงครอบครัว เป็นวิถีชีวิตที่ปนน้ำตา แต่ก็เท่และแข็งแกร่งสุดๆไปเลยว่าไหมล่ะ ท่าแขกสวรรณเขต The River of Blood กับรอยแผลที่ลบไม่ออกริมน้ำโขง เราล่องลงมาทางใต้กันบ้างครับสู่เมืองที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากแผ่นภาพถ่ายโบราณอย่าง ท่าแขก และสวรรณเขต เมืองท่าสำคัญที่ยังคงทิ้งร่องรอยความหรูหราของยุโรปเอาไว้ผ่านตึกแถวสีเหลืองมัสตาร์ดสไตล์โคโลเนียลที่เรียงรายอยู่ริมฝั่งโขง บรรยากาศที่นี่ดูเงียบสงบเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปเป็นร้อยปีเลยล่ะ แต่รู้ไหมว่าภายใต้ความเงียบที่ดูโรแมนติกนี้มันซ่อนรอยเลือดไว้อย่างมหาศาลครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันที่คนลาวไม่มีวันลืมใน ชื่อเหตุการณ์ ท่าแขกแตก กองทัพฝรั่งเศสบุกถล่มเมืองอย่างหนักหน่วงด้วยอาวุธสงครามครบมือจนคนลาวและคนเวียดนาม นับพันชีวิตไม่มีทางเลือกนอกจากต้องวิ่งหนีตายลงสู่น้ำโขง นึกภาพฝูงชนที่พยายามว่ายน้ำข้ามโขงที่กว้างและเชี่ยวเพื่อมาฝั่งนครพนมของไทย ท่ามกลางห่ากระสุนที่สาดลงมาจากท้องฟ้าและเรือรบที่ไล่หลังมาแบบไม่ลดละ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าวันนั้นคือนรกบนดินแท้ๆน้ำโขงที่เคยใสสะอาดกลายเป็นสีแดงฉานด้วยเลือดความโศกเศร้ามันรุนแรงจนคนแถวนั้นไม่กล้ากินน้ำโขง หรือแม้แต่ปลาในแม่น้ำไปนานแสนนานเลยล่ะเพราะทุกลมหายใจของน้ำคือวิญญาณของผู้คนที่สูญเสียไปในวันนั้นและถ้าคุณขยับมาที่สวรรณเขตเมืองที่เมืองน้องที่อยู่ถัดไปคุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่แปลกออกไปอีกครับ เพราะในย่านเมืองเก่าแห่งนี้ ร่องรอยของชาวเวียดนามนั้นฝังรากลึกอยู่แทบทุกลมหายใจทั้งศาลเจ้าสไตล์จีนเวียดนามที่ตั้งตระหง่านและร้านอาหารดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น นั่นเป็นเพราะในยุคอาณานิคมฝรั่งเศสได้เกณฑ์แรงงานชาวเวียดนามจำนวนมหาศาลเข้ามาเพื่อสร้างรากฐานเมืองและวางระบบรางรถไฟรวมถึงสาธารณูปโภคที่นี่ สวรรณเขตเลยกลายเป็นเมืองที่รวมเอาความเจ็บปวดและความหวังเข้าไว้ด้วยกันครับจนผมเรียกมันว่า Architecture of Silence หรือสถาปัตยกรรมแห่งความเงียบงัน เพราะแม้ตึกเก่าที่สีลอกร่อนเหล่านี้จะดูสวยงามในเลนส์กล้องของนักท่องเที่ยว แต่มันคือพยานปากเอกที่คอยย้ำเตือนถึงหยาดเหงื่อและเสียงตะโกนของความสูญเสียที่ครั้งหนึ่งเคยดังสนั่นในหน้าประวัติศาสตร์ที่โลกเกือบจะลืมไปแล้วจริงๆ จำปาสักบทสรุป The Eternal Kingdom อาณาจักรที่ไม่มีวันตาย สุดท้าย เรามุ่งหน้าลงใต้ไปให้สุดทางที่จำปาสักบ้านของปราสาทวัดภูมรดกโลกที่เก่าแก่และขลังชนิดที่ว่าสร้างขึ้นก่อนนครวัดที่กัมพูชาซะอีก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคนโบราณถึงต้องดั้นด้นมาสร้างอาณาจักรกลางป่าเขาแบบนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่บนยอดเขาเก้าที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลังนั่นแหละ ลองมองดูดีๆสิครับยอดเขาธรรมชาติลูกนั้นมีรูปร่างเหมือนศิวลึงแบบแป๊ะๆเลย จนชาวขอมโบราณเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่ภูเขาธรรมดาแต่มันคือจุดฮอตสปอต ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์เข้ากับเทพเจ้าโดยตรง ทุกลมหายใจของจำปาสักจึงเต็มไปด้วยมนต์ขลังของความเชื่อ ที่สืบทอดกันมานับพันปีและยังคงส่งกลิ่นอายความศักดิ์สิทธิ์มาถึงเราในทุกวันนี้เลยล่ะ นอกจากเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติแล้วที่นี่ยังเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของราชวงศ์จำปาสักอีกด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องราวของเจ้าบุญอุ้มณจำปาสักเจ้าผู้ครองนครคนสุดท้ายที่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง ท่านพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อรักษาความเป็นเอกราชของอาณาจักรท่ามกลางพายุการเมืองที่ซัดเข้ามาจากทุกทิศทาง มันคือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของสายเลือดกษัตริย์ก่อนที่กงล้อประวัติศาสตร์หน้าเดิมจะถูกปิดตัวลงอย่างถาวรทิ้งไว้เพียงตำนานและความสง่างามให้เราได้จดจำจากป้อมปราการใต้ดินเวียงไซที่พิสูจน์ความอึดของมนุษย์ สู่สมรภูมิระเบิดเชียงขวางที่เปลี่ยนเศษเหล็กแห่งความตายให้เป็นความหวัง ผ่านรอยเลือดและน้ำตาที่ท่าแขกจนมาจบลงที่มนต์ขลังอันเป็นนิรันดร์แห่งจำปาสักประวัติศาสตร์ลาวในวิดีโอนี้ได้สอนบทเรียนที่ล้ำค่าอย่างหนึ่งให้กับเรา นั่นคือเมืองที่เคยรุ่งเรืองที่สุด ก็สามารถล่มสลายลงได้ในพริบตา และในทางกลับกันเมืองที่โลกเกือบจะลืมเลือนไปแล้ว ก็สามารถยืนหยัดและกลับมางดงามได้อีกครั้งอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นนี่แหละ ก่อนจากกันวันนี้เราอยากรู้จริง ๆ ว่าในสี่เมืองลี้ลับนี้บทเรียนหรือเรื่องราวของเมืองไหนที่โดนใจเพื่อนๆมากที่สุด หรือมีมุมไหนของลาวที่อยากให้ผมพาไปเจาะลึกอีกไหม คอมเมนต์บอกทีหรือพิมพ์ว่าจัดไปถ้าชอบเรื่องราว หรืออยากให้เราทำเรื่องแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดี